ในสถานการณ์ปัจจุบัน ปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่เกิดจากผลกระทบที่มาจากสารเคมีตกค้าง ได้แก่ สารเคมีกำจัดวัชพืช สารเคมีกำจัดแมลงและโรคพืช สารพิษที่สะสมในร่างกาย อาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆ โรคทางเดินอาหาร โรคทางเดินหายใจ โรคผิวหนัง และโรคอื่นๆ อีกมากมาย โดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกภาคส่วนจะต้องบูรณาการร่วมกัน ในการแก้ไขต้นตอของปัญหาสุขภาพ เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี มีความสมดุลในการดำเนินชีวิต มีความยั่งยืนในการประกอบอาชีพ รัฐบาลได้กำหนดยุทธศาสตร์ชาติขึ้น เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนประเทศไทย ประเด็นการเกษตร เป็นประเด็นสำคัญที่จำเป็นต้องได้รับการพัฒนาจำนวน 6 ด้าน ได้แก่ เกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น เกษตรปลอดภัย เกษตรชีวภาพ เกษตรแปรรูป เกษตรอัจฉริยะ และการพัฒนาระบบนิเวศการเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เห็นความสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ในประเด็นการเกษตร โดยได้มอบภารกิจให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดดำเนินการขับเคลื่อนสู่เกษตรกร สมาชิกสหกรณ์ภาคการเกษตร
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย มีหน่วยงานในสังกัดที่เป็นพื้นที่นิคมสหกรณ์จำนวน 6 แห่ง เป็นพื้นที่การเกษตรที่สำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประเด็นการเกษตรทั้ง 6 ด้าน นิคมสหกรณ์มีเกษตรกรสมาชิกจำนวน 15,451 ราย ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกิน รวมทั้งสิ้นจำนวน 183,687 ไร่ มีสถาบันเกษตรกรที่เข้มแข็งคือ สหกรณ์นิคมที่จัดตั้งโดยสมาชิกจำนวน 6 สหกรณ์ และนิคมสหกรณ์ยังมีที่ดินส่วนกลางเพื่อเป็นแปลงสาธิต แปลงทดลอง แปลงอนุรักษ์พันธุกรรมพืช มีกลุ่มอาชีพ และมีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนที่มาร่วมกันพัฒนาในทุกด้านของประเด็นการเกษตร
ประเด็นการพัฒนาการเกษตรทั้ง 6 ด้าน จะก่อให้เกิดผลผลิตการเกษตรที่ปลอดภัย ทั้งตัวผู้บริโภค และตัวเกษตรกรเอง ก่อให้เกิดรายได้ แก้ไขปัญหาหนี้สิน
ช่วยให้เกษตรกรและสมาชิกพึ่งพากันเองได้ให้มากที่สุด จนเป็นที่มาของนโยบายสำคัญของจังหวัดสุโขทัยด้านการเกษตร นั่นก็คือ เกษตรอินทรีย์วิถีสุโขทัย เป็นการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน ให้มีมาตรฐานแบบทำได้ด้วยตนเอง ในพื้นที่นิคมสหกรณ์หนองบัว และพื้นที่นิคมสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ ได้รับการรับรอง GAP มากถึง 77 ราย ดังมีคำขวัญการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์วิถีสุโขทัย ที่เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกครัวเรือน ทุกตำบล ที่เรียกว่า
เกษตรปลอดสาร
อาหารปลอดภัย
สมุนไพรคู่ครัวเรือน
ในส่วนของสหกรณ์ได้ดำเนินธุรกิจสนับสนุนด้านเงินทุนให้กับสมาชิก จัดหาปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ บทบาทสำคัญของสหกรณ์คือแก้ไขปัญหาด้านการตลาด จะต้องพัฒนาคุณภาพผลผลิตของสมาชิกให้ได้มาตรฐาน ตรงตามความต้องการของตลาด ผู้บริโภคต้องการอาหารที่ปลอดภัย สหกรณ์จึงต้องร่วมกันขับเคลื่อนในมาตรฐานอาหารที่ปลอดภัย หาตลาดไว้รองรับล่วงหน้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ตลาดนำการผลิต สหกรณ์ต้องสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะผลิตสินค้าทางการเกษตรที่ปลอดภัยให้กับผู้บริโภค และห้างโมเดิร์นเทรดสำคัญๆ เช่น โลตัส สหกรณ์ให้การสนับสนุนทั้งในส่วนของหมู่บ้านสายใจไทย เครือข่ายของสหกรณ์นิคมหนองบัวพัฒนาจำกัด สหกรณ์นิคมสวรรคโลกจำกัด สหกรณ์นิคมนครเดชจำกัด ซึ่งอยู่ในอำเภอศรีนคร และจะกระจายเครือข่ายไปทั้งจังหวัดสุโขทัย เพื่อให้มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้น เพียงพอกับการขนส่งโดยรถยนต์ควบคุมอุณหภูมิที่ได้รับบริจาคมา เพื่อขนส่งสินค้าเกษตรปลอดภัย เป็นการรักษาคุณภาพก่อนถึงมือผู้บริโภค
ยุทธศาสตร์ ประเด็นการเกษตรทั้ง 6 ด้าน ที่ขับเคลื่อนโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย โดยเริ่มต้นจากทำการเกษตรแบบปลอดภัย อย่างน้อยได้มาตรฐานเกษตร GAP และก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจด้วยเกษตรอินทรีย์ วิถีสุโขทัย
เพื่อก้าวไปสู่ Organic Thailand หรือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ภายใต้สหกรณ์ที่มีความพร้อมในการจัดหาตลาดนำการผลิต พัฒนาคุณภาพชีวิต มีกิน มีใช้ อยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข